สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้ มันไม่ได้มาเป็นตัวนะฮะขอมาจัดมาแบบเป็นชุดเลยละกันนะครับผม นี่จ้ะ เซตหมี ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วย เหมือนที่กล่องเขาจะเขียนว่าอะไรนะ PETIT'GGUY อะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็ตอนนั้นมันออกมาเยอะมากเลยนะ มันก็จะออกมาแบบหลากสีมากมากนะครับผมสำหรับแก๊งหมีนะฮะ แล้วก็ตอนแรกก็จะออกมาเป็นแค่หมีเฉยๆนะฮะ แต่ว่าหลังๆนี่ก็แบบ โอ้มันหลากหลายมาก มันมีแบบว่าออกมาหลายรูปแบบมากนะฮะ หลาย character มาก ไม่เชิง character หรอก มันก็คือหมีนี่แหละ แต่ว่ามันจะมีแบบ กิมมิคที่มันต่างๆกัน มี accessory ที่เขาแถมมาต่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็หลายคนก็สนุกกับการเอาไปโมอะไรพวกนี้ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ ที่เอาไปโมนะ ก่อนที่จะทำเซตเนี้ย เราก็ทำโมไปหลายอย่างมาก ก็เคยทำเป็นเซตอเวนเจอร์ก็เคยนะครับ แต่ว่าก็มีคนขอซื้อไปแล้ว แล้วก็ก็เคยทำเป็นแบบขบวนการ 5 สีอะไรอย่างนี้ก็เคยทำนะ แล้วก็โมไปเรื่อยอ่ะ อยากจะทำอะไรเราก็เล่นของเราไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ แต่ว่า เซตนี้อันนี้ที่เก็บไว้ก็เหมือนกับ มันเป็นกึ่ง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 งานทดลองนะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนก่อนที่เราจะมาทำ ไองานเกี่ยวกับของเล่นนะฮะ เหมือนที่เคยเล่าไปแล้วว่า ผมทำบริษัทสีนะทีนี้ไอ้บริษัทที่ผมทำหน้าที่ของผมก็คือ technician นะคือสอนลูกค้าให้ใช้สีแล้วก็ medium หรือว่าน้ำยาที่บริษัทเรามีนะครับ มันก็จะเป็นงานที่แบบ แรกๆมันเป็น hobby ทำใส่แบบกรอบรูปกล่องไม้แจกันอะไรพวกนี้ แต่ว่าหลังๆก็เขาก็ขยายงานนะฮะ ให้มันไปเป็นแบบ interior เขาไปทำตามผนังทำอะไรพวกนี้แบบ อยากให้ผนังปูนเป็นลายไม้ อยากให้ผนังปูนเป็นหินอ่อนอะไรอย่างนี้นะฮะหรืออยากให้ไม้มันเป็นหินอ่อนอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ ไปทำพวกนั้นแหละ ทีนี้พอถึงวันหนึ่งที่แบบ เราก็ทำไอ้หมีพวกเนี้ยเนี่ยทำไปสารพัดแล้วนะฮะก็เลยรู้สึกว่าไอ้วิชาชีพที่เราทำมาเนี่ย มันน่าจะเอามารวมกันได้นะฮะ ผมก็เลยแบบก็ลองเอามาทำดูนะครับผมมันก็เลยออกมาเป็นชุดนี้จริงๆจริงๆมันจะมีอีกนะ ตั้งเป้าไว้ว่ามันจะมีอีกที่เราทำไว้เนี่ย มันยังไม่ครบนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่ได้ทำสักทีหนึ่งแล้วก็ตอนนี้หมีก็เริ่มค่อนข้างจะหายากนะ โปรเจกต์มันก็เลยค้างเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวว่า แต่ละตัวมันมีคอนเซ็ปต์อะไรยังไงบ้างนะฮะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหมีสนิมซึ่ง ไอ้ทำคราบสนิมเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเป็น basic หรือว่าเป็นพื้นฐานของคนที่จะทำงานแบบสาย custom สีของเล่นอะไรพวกนี้นะฮะก็ต้องหัดทำสีสนิมไว้นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆตอนที่ เราสอน paint สีเนี่ย สีสนิมที่เราสอนทำเนี่ย มันจะไม่ใช่สนิมอย่างนี้นะฮะมันไม่ใช่สนิมเหล็กอะไรประมาณนี้มันจะเป็นแบบสนิมเขียวสนิมทองแดงอะไรพวกนั้นนะฮะ ทีนี้พอ เราเข้ามาในวงการอะไรพวกนี้เราก็ไปสังเกตพวกแบบงานที่เขาทำมานะ แรกๆเราก็จะดูพวกกันดั้มเพราะว่าเขาก็จะพวกนี้งานที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะมีหลากหลายให้เราดูนะเราก็ไปดูว่าอ๋อเขาทำแบบไหนนะฮะเราก็เลยเอามาลองทำบ้างนะครับผมทีนี้เนี่ยอันนี้แหละมันเป็นจุดกำเนิดว่าหลังจากที่เราลองทำสีสนิมแล้วเราก็ถึงได้รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆมันมี ไอ้เบสิกบางอย่างอะไรที่มันคล้ายกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเอาฟองน้ำตบอะไรพวกเนี้ยมันคล้ายกับที่เรา สมัยเราทำงานประจำมากเลยนะครับผม มันก็เลยเป็นที่มาของตัวอื่นๆที่จะตามมานะฮะ อันนี้ก็เป็นอันแรกนะหมีสนิมนะฮะ และนี่ครับตัวที่2ตัวที่2ก็จะเป็นหมีลายหินอ่อนนะฮะก็อย่างที่บอกว่า อันนี้น่าจะเป็นงานที่ช่วงหลังๆเราทำค่อนข้างบ่อยหมายถึงว่าก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้านี้ช่วงมันจะมีช่วงหนึ่งอะช่วงโควิดฮิตเนี่ยก่อนหน้าโควิดนิดนึงแล้วก็มาถึงช่วงที่แบบกำลังโควิดกำลังระบาดเนี่ยนะฮะ ไอเนี่ยหินอ่อนเนี่ยจะฮิตมากโดยเฉพาะหินอ่อนสีขาวหรือว่า White Carrara หรือว่า Super White Carrara อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฮิตมากนะฮิตมากเราทำบ่อยมากทำแบบทำจนหลอนอะเคยไหมเวลาที่เราแบบทำอะไรบ่อยๆภาพมันชินตาต่อให้หลับตาเราก็จะเห็นลายนั้นๆเห็นภาพนั้นๆอยู่อะ มันทำบ่อยมากจริงๆนะฮะก็เลยรู้สึกว่า เราก็จะมาทำใส่หมีเราบ้างละกันนะฮะ แต่ว่าที่เลือกใช้สีแบบนี้นะเพราะว่า เราชอบที่มันเป็นเวลาเคยเห็นไหมตามห้างหรือว่าตาม สถาปัตยกรรมต่างๆนานาที่เขาจะปูหินอ่อนแล้วเขาจะเดินเป็นเหมือนแบบเส้นลวดโครเมียม เส้นลวดสีเงินโครเมียมอะไรพวกเนี้ยปื๊ดปื๊ดมันดูแบบหรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ยขอบบางทีขอบเขาก็ใช้เป็นแบบเป็นโครเมียมเป็นสแตนเลสชุบโครเมียมมารัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าแบบเดินเส้นตกแต่งเก็บขอบอะไรพวกเนี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันสวยดีนะฮะเราก็เลยทำให้มันเป็น เนี่ยใช้สีโครเมียมนะ ตรงที่เป็นเนี่ยนะโบด้านหลังเป็นตรงพุงตรงปากเป็นตรงขาเนี่ยก็คือเราใช้สีโครเมียมนะแต่ว่า อันนั้นก็จะเป็นช่วง ที่ซื้อสีโครเมียมมาแล้วก็ทดลองใช้แรกๆที่ก็จะต้องแบบใช้สีดำเงาธรรมดาอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือเราใช้สีดำเงาทั่วไป รองพื้นก่อนแล้วค่อยใช้ตัวโครมของลาดิสอะ พ่นทับไปนะฮะซึ่งอันเนี้ยมันก็ออกมาประมาณนี้เราก็ตอนนั้นเราพยายามหลายทีมากแต่ว่ามันไม่ขึ้นเงาแบบอย่างที่ใจเราต้องการสักทีหนึ่งนะ ก็นะฮะเนี่ยได้มาเป็นหมีหินอ่อนตัวนี้นะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่หลังจากที่พอทำลายหินอ่อนแล้วแน่นอนครับก็ต้องทำลายไม้ต่อนะฮะก็อยากจะลองดูว่าปกติเราทำลายไม้เราทำแบบแผ่นเรียบเพราะว่าไม้อะเนาะมันก็ต้องทำแบบเป็นแผ่นเรียบให้มันดูเหมือนไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยคิดว่า เอามาลองทำใส่หมีดูว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่า หมีเนี่ยลองดูตรงหัวมันจะยากตรงหัวเนี่ยเพราะว่าหัวมันกลมแล้วเราจะลากยังไง เพราะว่ามันไม่ใช่ทรงกระบอกที่เราจะลากให้มันจบใช่ป่ะแต่พอมันกลมเนี่ยแน่นอนถ้าเราลากกลมอย่างนี้แล้วตรงหัวกับตรงหางมันจะจบยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะก็เนี่ยเอามาลองทำดูนะครับก็จะมีเนี่ยใส่ตาไม้ไปนิดนึงแก้เลี่ยนอะไรประมาณนี้นะมันจะได้ไม่ต้องแบบดูเป็นเส้นเรียบๆอย่างเดียวซึ่งไอ้วิธีการทำลายไม้นี่ก็ มันก็จะมีถ้าเป็นสมัยตอนที่สอนนะฮะมันก็จะมีแบบถ้าสำเร็จรูปมันก็จะมียางปาดนะเป็นลายครึ่งวงกลมให้เราปาดเป็นลายไม้ฟืดอย่างงี้ปาดทุกครั้งก็จะได้ตาไม้ทุกครั้งนะฮะกับอีกวิธีหนึ่งก็คือค่อนข้าง free form เพราะว่าอันนั้นนะมันจะ fix ว่าลายมันต้องเป็นแบบนั้นนะฮะ fix มาก แต่ถ้าอยาก free form เนี่ยเราก็จะเอาแบบเอาแปรงลากมั่งเอาผ้าลากมั่งเนี่ยแล้วก็ลากให้มันออกมาเป็นลายไม้แบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนกันผมก็รู้สึกว่าผมชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่แบบ มันแก้เลี่ยนด้วยการใช้ไอ้โครเมียมนะฮะอันนี้ก็เลยจะเป็นแบบโครเมียมแบบเดียวกับตัวหินอ่อนนะฮะ ก็คือใช้สีเดียวกันสูตรเดียวกันนะครับแต่ว่ามันก็จะออกมาเป็นเหมือนกับ โครเมียมที่แบบก็ไม่ได้เงามากผมจำชื่อไม่ได้นะฮะเขาเรียกว่าอะไร hair style หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะเป็นแบบ เส้นๆแหละมันทำให้มันแบบเหมือนกึ่งเงากึ่งด้านอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่ได้ด้านแกลกแล้วก็ไม่ได้เงาสะท้อนวิ่งเป็นกระจกอะไรอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวที่3นะครับซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าหลังจากตัวที่3เนี่ยโปรเจกต์ต่อไปของผมก็คือการทำหมีสนิมเขียวการทำหมีสนิมเหล็กหรือว่าการทำ หมีลาปิสลาซูลี่ หมีมาลาไค แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ระหว่างนั้นน่ะ หมีมันเริ่มเหลือน้อยนะก็ยังไม่ได้ไปสะสมหมีใหม่นะแล้วเราก็ต้องทำงานของลูกค้าประกอบไปด้วยนะฮะ มันก็เลย กลายไปว่ายังไม่ได้ทำมันนั้นแต่ว่า ทางลาดิสเนี่ยทีเนี้ยเขาออกไอตัว ไอจำชื่อไม่ได้ขอโทษทีไอตัวรองพื้นโครเมียมของเขาอะนะฮะที่มันจะแบบดำเข้มข้นเงามากอะไรเงี้ยนะ เขาออกตัวนั้นมาเราก็เลยไปซื้อมาแล้วก็ทำการทดลองเพราะว่าเราอยากจะทำสีโครเมียมให้ได้เพราะว่าอยากให้โครเมียมมันเงาแบบเงาแล้วใจเราอะนะเงาให้ได้ดั่งใจอะเพราะว่ามันจะได้เอามาทำในแบบ ขั้นตอนต่อไปหรือตัวอื่นๆเทคนิคอื่นๆได้นะฮะก็เลยทดลองเนี่ยทำเป็นหมีโครเมียมขึ้นมานะฮะ ซึ่งพอใช้ตัวรองพื้นตัวนั้นของมันเลยนะคู่กับตัวโครเมียมนะฮะโอ้โหตอนนี้ละคุณเอ้ยเนี่ยบอกตรงว่าออกมาแบบ ออกมาแล้วใจมากนะฮะแต่ว่าสีทองก็ยังไม่ได้ใช้เป็น อะไรนะตัว เอาไอ้พ่นโปรเทโกนะฮะยังไม่ได้ใช้ตัวนั้นนะเพราะว่า รู้สึกว่าอยากผมอะจะเป็นพวกที่แบบ ไม่ได้ชอบแบบให้ด้านทั้งตัวไม่ได้ชอบแบบให้เงาทั้งตัวผมจะชอบแบบให้มันมีการตัดเลี่ยนอะก็คือมีเงาผสมด้านอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันดูมีลูกเล่นกว่าแล้วก็มันดูแบบ ไม่กลืนกันไปทีเดียวนะฮะมันยังมีแบบอะไรเบรกบ้างนะฮะก็เลยใช้เป็นสีทองธรรมดาแล้วมันก็จะไม่เงาเท่าโครเมียมเห็นไหม นะฮะนี่แหละก็ พอมา test สีเนี่ยทีเนี้ยได้สีโครเมียมอย่างที่ต้องการและรู้สึกเลยว่าแบบพอพ่นออกมาปุ๊บ เงาดีจังเลยอะถึงแม้ว่า ยังรู้สึกว่าเป็นโครเมียมแบบตุ่นๆนะยังไม่ได้แบบว่าสว่างเท่ากับที่เขาชุบนะฮะแต่ผมก็รู้สึกว่าที่พ่นมานะเท่าที่พ่นมาเนี่ยได้ประมาณเนี้ยเราก็รู้สึกเราโอเคแล้วนะฮะ แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายของชุดนี้นะฮะชุดนี้ทำไป5ตัวนะฮะชุดนี้ตัวสุดท้ายก็จะเป็นนี่นะครับ บางคนก็จะเอ๊ะหมีไอออนแมนเปล่าอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าไม่ใช่นะคอนเซปต์อันนี้ก็คือมันทำตอนตรุษจีนนะครับก็พอดีมันไปชนตรุษจีนนะเราก็เลยทำตัวนี้ออกมาแล้วก็เราไปซื้อสี Star Bright Blast นะฮะของไกอานะตอนนั้น ปกติเราใช้แต่ Star Bright Gold นะฮะเพราะ Star Bright Blast เรารู้สึกว่ามันเหลืองมากและทีเนี้ยมันมีงานตอนนั้นรู้สึกว่าจะโมฟิกูอาร์ตกาโอมั้งถ้าจำไม่ผิดนะและกาโอเนี่ยมันใช้ Star Bright Blast นะฮะคือมันเหลืองอย่างนั้นนะ แล้วเราก็ปรากฏว่าเอ้ยมันก็เหลืองสวยดีนะก็เลยเนี่ยนะฮะก็เลยมาใช้เป็น Star Bright Blast นะครับผมพ่นกับไอ้สีแดง Candy Tone เนี่ยนะก็เลยออกมาเป็นอันนี้ตอนแรกอะคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะใช้ไอ้ตัวโครเมียมแล้วก็ไปซื้อไอ้ตัว Clear Protect สีแดงมาดีไหมแต่ว่า ไปไปมาๆแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ได้อยากให้มันไปถึงเบอร์นั้นนะฮะก็เลยเนี่ยทำออกมาเป็นอย่างนี้แทนนะครับซึ่งก็ดูนะมันก็เงาดีนะดูจากเงาสะท้อน reflect นะฮะเส้นค่อนข้างที่จะคมเลยนะ อันเนี้ย <laughs> ที่บอกทำตอนตรุษจีนนะครับผมก็เลยเนี่ยออกมาเป็นตัวนี้นะฮะแล้วก็เลยกลายมาเป็นชุดเนี้ย5ตัวนะฮะก็คืองานสีเทคนิค3กับ งานทดลองอีก2นะครับผม แล้วก็ชุดนี้ก็ค่อนข้างภาคภูมิใจมากก็ยังเก็บเอาไว้นะแล้วก็ คิดว่าถ้ามันมีโอกาสจริงๆหรือว่าถ้าได้เจอหมีแล้วก็สบโอกาสได้ทำนะก็คงจะทำเซตเนี่ยมาเพิ่มอย่างที่บอกว่ามันยังมีสารพัดหินและสีที่เรายังไม่ได้ทำที่เราแบบอุตส่าห์วิชาชีพที่ตัวเองอุตส่าห์เรียนมานะก็ยังไม่ได้ทำอีกหลายเทคนิคนะฮะก็อยากจะลองทำให้มันครบๆนะ ยังไงก็ถ้ามันมีซีซั่น2ก็จะเอามาอวดใหม่ละกันนะจ๊ะอ่ะ ไม่ให้คะแนนเพราะว่ามันเป็นงาน custom ตัวเองก็เลยไม่ให้คะแนนละกันนะครับส่วน ครั้งหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ